พื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะก็จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานค่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่หลายๆคนร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาพื้นที่ค่ะซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันสวรรคตค่ะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวภายใต้กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสายบุรีตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดปัตตานีร่วมกับอำเภอสายบุรีจัดกิจกรรมอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2565 โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ตลอดระยะเวลา 42 ปีแห่งรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะประธานในพิธีค่ะก็ได้นำผู้ร่วมกิจกรรมพัฒนาพื้นที่นะคะด้วยการเก็บขยะตัดหญ้าปรับปรุงภูมิทัศน์และร่วมปลูกต้นสักทองค่ะบริเวณด้านหน้าสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสายบุรีตำบลตะลุบานอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีอีกด้วยค่ะ